วันนี้ครับอยากให้องค์กรกลับมาให้ความสำคัญของ L แอนด์ ดี ให้มากขึ้น ไม่ใช่แค่จัดอบรมไปเรื่อยๆ สามารถตอบผู้บริหารได้ว่าอบรมแล้วได้อะไร อบรมแล้วเกิดอะไรขึ้น อบรมแล้วเอาไปใช้ตรงไหน สร้างการเปลี่ยนแปลงในองค์กรได้ยังไง องค์กรปัจจุบันให้ความสำคัญเรื่องของ Learning and Development ค่อนข้างมาก หรือเราเรียกสั้นๆว่า L แอนด์ ดี เพราะว่ากระบวนการหรือกรอบความคิดของการดำเนินงาน พัฒนาบุคลากรด้วย L แอนด์ ดี ในองค์กรนี้มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง วันนี้ครับท่านจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเจาะลึก ความเหมือนและความต่างของหน่วยงานที่เป็นองค์ประกอบของการพัฒนาบุคลากรในองค์กรด้วยกรอบ สาม หน่วยงานครับ หน่วยงานแรกเราเรียกว่าเป็น Strategic HR หน่วยงานที่สองเป็นเรื่องของ HRBP หน่วยงานที่สามเป็น HRD หากมองคร่าวๆก่อนที่จะเจาะลึกไปในรายละเอียด จะเห็นว่า Strategic HR เป็นเรื่องของการที่หน่วยงานพัฒนาบุคลากรนั้นมุ่งเน้นไปที่ธุรกิจหรือจุดประสงค์ของธุรกิจที่องค์กรนั้นๆกำหนดไว้ครับ เพื่อจะได้บุคคลที่ใช่และพร้อมจะทำงานให้สอดคล้องกับธุรกิจ ส่วนหน่วยงานที่เราเรียกว่า HRBP คือ HR Business Partner ครับ เป็นหน่วยงานที่ลงไปเราเรียกว่าคลุกได้ไหมฮะ คลุก กับ Functional ต่างๆ เช่นลงไปขลุกกับทีมงานขาย เพราะบางธุรกิจเน้นที่งานขายมากๆ หรือไปขลุกกับสาย Production ลงไปที่โรงงานครับ เพราะว่าองค์กรนั้น Core Business คือ โรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ที่จะผลิตสินค้าออกมา ต้องให้ความสำคัญเพราะบุคลากรจำนวนนี้ค่อนข้างเยอะ บางองค์กรครับเป็น Logistics Supply Chain HRBP ก็จะไปคลุกกับทีมงานทางด้าน Logistics เป็นหลักครับ ดังนั้นจะเห็นภาพว่าหน่วยงานกลางที่เราเรียกว่า Human Resource Development คือ HRD จะ มุ่งไปที่ตัว Training Year Plan โดยใช้สมรรถนะมากำหนด จะเห็นภาพว่าทั้งสามหน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานย่อยใน L แอนด์ ดี ครับ หน่วยงานแต่ละหน่วยงานมุ่งเน้นการพัฒนาบุคลากร แต่จุดประสงค์ของการพัฒนาบุคลากรเพื่อให้สอดคล้องกับเรื่องอะไรนั้นจะแตกต่างกัน หากเราได้เรียนรู้ทำความเข้าใจ ก็จะทำให้องค์กรสามารถที่จะออกแบบแผนพัฒนาสร้างการเรียนรู้เพื่อให้บุคลากรเติบโตอย่างต่อเนื่องนั้น สอดคล้องกับจุดประสงค์ในทุกๆด้านขององค์กรครับ หากเราสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับขอบเขตงานของ Strategic เอช อาร์ นะครับ เอช อาร์ หรือ Human Resource ที่ดูแลทางด้าน Strategic เอช อาร์ นั้น มุ่งเน้นเรื่องอะไรบ้าง บอกว่าอันดับแรกเลยคือเขา วางแผนการพัฒนาบุคลากรที่สอดคล้องกับกลยุทธ์ขององค์กร กลยุทธ์ขององค์กรก็มี สี่ ด้านเป็น Balance Scorecard ถูกไหมฮะ ด้านแรกก็เกี่ยวกับลูกค้า การเงิน กระบวนการ และด้านที่ สี่ ก็คือเป็นเรื่องของบุคลากร ใช่ครับ เป้าหมายเชิงกลยุทธ์ ที่เป็น Balance Scorecard ด้านบุคลากรนี่แหละครับ Strategic เอช อาร์ จะหยิบตรงนั้นเข้ามาว่า องค์กรอยากได้บุคลากรแบบไหน ปีนี้ต้องการมุ่งเน้นทางด้านให้บุคลากรมีเรื่องของ Digital Mindset มุ่งเน้นเรื่องของ Agility หรือการทำงานแบบ Agile เป็น Agility Working แล้วแต่ครับ ทั้งหมดมักจะมุ่งไปที่ Core Competency ขององค์กร และสอดคล้องกับ Direction ขององค์กรครับนั้นทิศทางธุรกิจขององค์กรจะถูกกำหนดโดยผู้บริหารระดับสูง หน่วยงานที่ดูแล Strategic เอช อาร์ ซึ่งอยู่ภายใต้ แอล แอนด์ ดี Learning and Development เนี่ย ก็จะแปลโจทย์ความต้องการของผู้บริหาร แปลโจทย์ธุรกิจ แปลโจทย์บุคลากรกลุ่มหนึ่งที่จะมาเริ่มต้นในการผลักดัน หรือแม้กระทั่งเป็นเรื่องของการจะทำ change ก็อาจจะต้องมี change agent ดังนั้นการทำ change ในองค์กรนั้นก็อาจจะถูกสร้างโปรแกรมขึ้นมา เป็นเรื่องของการฝึกอบรมเฉพาะกลุ่มที่เป็น change agent หรือเป็นกลุ่ม Talent Development แต่ Talent Development นั้นองค์กรต้องการจะให้ได้ทีมงานซึ่งเตรียมความพร้อมไปเป็น Successor ในตำแหน่งหน้าที่ต่างๆ Strategic เอช อาร์ มักจะเอาโครงสร้างองค์กรนะครับมาวิเคราะห์มากำหนด Competency และสร้างกลุ่มพนักงานดาวเด่นขึ้นมา ให้เกิดเป็น Succession Plan คือ วางแผนการสืบทอดตำแหน่งงานในองค์กรให้เกิดความชัดเจนมากขึ้น หรือแม้กระทั่งบางหน่วยงานบางองค์กรนั้น ให้ความสำคัญกับวิทยากรภายใน Strategic เอช อาร์ ก็อาจจะต้องดำเนินการวางแผนหรือต่อยอดไปถึง Academy ก็ได้นะครับ หลายองค์กรครับ บุคลากรภายในองค์กรมีจำนวนค่อนข้างมาก มีวิทยากรภายในที่เป็นวิทยากรสายอาชีพโดยตรง อันนั้นก็พัฒนาไปเรื่อยๆ มีการสอนงานกัน มีวิทยากรภายในกันในระดับหนึ่งในเชิงของ Functional บางองค์กรครับอยากรวมครับ Technical ทางด้าน Finance Logistics Soft Skill รวมกันเพื่อทำปฏิทิน Training Year Plan โดย ทีมงาน Strategic เอช อาร์ เป็นคนออกแบบโปรแกรม และส่งแผนการอบรมนี้ไปที่ Academy หรือส่งไปให้ทางด้าน HRD ซึ่งจะวางแผนการอบรมเป็น Training Year Plan แต่หัวข้อการอบรมนั้นส่วนใหญ่จะผ่านวิทยากรภายใน ซึ่งถูกสร้างโดย Strategic เอช อาร์ ดังนั้นเราจะเห็นภาพว่า หากองค์กรให้ความสำคัญมุ่งเน้นที่จะออกแบบพัฒนากลุ่มเฉพาะที่สอดคล้องกับนโยบายของผู้บริหาร จุดนี้นะครับ scope งานพัฒนาบุคลากรในกลุ่มนี้ ขออนุญาตเรียกว่าเป็น Strategic HR ในองค์กร หลังจากที่เราได้ฟังเกี่ยวกับ Strategic HR แล้ว เรามาดูนิดนึงครับว่าแล้ว HRBP Human Resource Business Partner ชื่อบอกชัดอยู่แล้วนะครับ เป็น Human Resource สำหรับหน่วยงานเฉพาะเป็น Business Partner Functional ครับ อย่างที่บอกครับ ธุรกิจเราให้ความสำคัญกับหน่วยงานไหนเป็นสำคัญ เราก็จะมี HR ฝังตัวอยู่เป็นเหมือนกับ Business Partner เพื่อประเมินพูดคุยสรรหาความต้องการที่แท้จริงของแต่ละหน่วยงานนั้นๆหนึ่งองค์กรมีอยู่ ห้า แผนก เราไม่ได้มี HRBP ในทุกแผนกนะครับ แต่เรามี HRBP แผนกหรือหน่วยงานที่มีความสำคัญสำหรับองค์กรนั้นๆครับ เราจึงเรียกว่า Business Partner ครับ เพราะฉะนั้นเราเป็นการพัฒนาบุคลากรที่เฉพาะหน่วยงานที่เรารับผิดชอบโดยตรง แน่นอนครับการพัฒนาก็อาจจะต้องประกอบไปด้วยตัว Competency นะครับ ซึ่งมีทั้ง Core Competency Managerial Competency Functional Competency เหมือนปกติครับ แต่ว่าเป็นการพัฒนาสมรรถนะเฉพาะหน่วยงานนั้น ซึ่ง Competency ที่จะพัฒนาทางด้านสายโรงงานก็จะต่างกับทีมงานขาย ต่างกับทีมโลจิสติก ต่างกับทีมที่เป็น Service Call Center แต่รูปแบบจะพัฒนาออกแบบโปรแกรมมีความคล้ายกัน แต่คอนเทนต์หรือหัวข้อหรือเนื้อหาหรือการดำเนินงานจะต่างกันครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเราจะต้องรับโจทย์โดยตรงจากหัวหน้าฝ่ายงาน หรือผู้จัดการฝ่ายงานนั้นๆ หรือบางองค์กรเราเรียกว่า Head of Functional เลยนะครับ หากเราได้ตรงนั้นมาเขาจะมีความต้องการว่าทิศทางของทีมเขาครับ เขาอยากได้ทีมเขาไปอย่างไงนะครับ ซึ่งถ้าเกิดดูดีๆแล้วฟังก์ชันต่างๆ Head of Function เนี่ยก็มักจะมีวิสัยทัศน์ครับ อยากได้ว่าบุคลากรเขาต้องมีคุณลักษณะแบบนี้ เขาต้องเก่งเรื่องนี้ บางครั้งดูเหมือนกับ Excel เป็นพื้นฐานที่ควรมี แต่ทีมขายหลายองค์กรที่เป็นธุรกิจทางด้าน retail มาขอคำปรึกษาจากอาจารย์ครับ เขามักจะบอกว่าอยากจะเรียน Data Analytics หรืออยากจะใช้เรื่องของการวิเคราะห์โดยใช้ Power บี ไอ เป็นการนำมาใช้กับการดำเนินงาน เห็นไหมฮะ จะเห็นว่าหัวหน้าหน่วยงานจะรู้ทิศทาง จะรู้ความต้องการ และอยากจะพัฒนาบุคลากรให้เน้นตรงไหน แน่นอนครับ leadership เขาอยากได้ แต่ว่าเขาบอกว่ามันก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง เพราะเขาคิดว่าเขาปกครองกันได้อยู่นะครับ ดูแลกันได้งั้นไม่ใช่ว่า leadership ไม่สำคัญ แต่ leadership ไว้เป็นส่วนกลางดีไหมนะครับ ก็ไว้ไปเรียนกับ HRD ที่จัด เราจะเห็นภาพเลยครับว่า HRBP มักจะเป็น functional ที่ สอดคล้องกับความต้องการของหน่วยงานอย่างแท้จริง จะไม่เอาหลักสูตรที่เป็น Common หรือ General ทั่วๆไป มาเจาะ เพราะอะไรครับ เพราะเรามี HRD ที่ดูแลหลักสูตร General อยู่ หากเราเข้าใจภาพของ L แอนด์ ดี และเกิดความเข้าใจ Strategic HR HRBP HRD ทุกท่านก็จะเกิดความเข้าใจมากขึ้นว่า อ๋อ การออกแบบ การหาบุคลากร หาวิทยากรที่จะมาช่วยในการพัฒนา มีความเหมือนและก็ความต่างเพราะอะไร สุดท้ายครับ อยากให้มองภาพ HRBP เป็นเรื่องของการทำให้หน่วยงานนั้นประสบความสำเร็จ เพราะว่าบุคลากรหลายองค์กรให้ความสำคัญกับ HRBP ค่อนข้างมาก เพราะเป็น core business เลย ก็ธุรกิจเราเป็น โลจิสติก งั้นหน่วยงานที่สำคัญ มากที่สุดก็คือทีมจัดส่งถูกไหมฮะงั้นทีมจัดส่งเขาจะต้องมีการพัฒนาเรื่องอะไรบ้าง เพราะว่าหัวใจสำคัญคือ เขาจะต้องทำงานตรงนี้ให้สำเร็จและลูกค้าพึงพอใจมากที่สุด Retail Shop นะครับ ลูกค้าที่เป็น Retail แล้วก็มี shop ตามจุดต่างๆ การให้ความสำคัญกับผู้จัดการสาขากับ <laughs> มีความสำคัญที่สุด งั้นนี่คือการที่เราออกแบบพัฒนาและก็ให้ความสำคัญกับบุคลากรในกลุ่มนั้นๆ เชิงกลยุทธ์ครับ หากเราเรียนรู้และเกิดความเข้าใจ L แอนด์ ดี ไม่ใช่แค่ภาพใหญ่ เพียงอย่างเดียว L แอนด์ ดี ยังมีการเจาะลึก เพื่อให้แนวทางการพัฒนาบุคลากรตอบจุดประสงค์ที่ชัดเจนมากขึ้นครับ เราได้เรียนรู้ Strategic HR เราได้เรียนรู้ HRBP ตอนนี้อยากให้เรามาเจาะลึก แล้ว HRD ที่เราทำอยู่ทั่วไปล่ะ เป็นยังไง แน่นอนครับ หลายองค์กรทำทางด้าน HRD Human Resource Development อยู่แล้ว HRD ในมุมส่วนตัวของอาจารย์อยากให้พวกเรามองเป็นเรื่องของ Training Year Plan ครับ Training Year Plan คือเรื่องของแผนการฝึกอบรมประจำปี HRD มักจะนำโครงสร้างบุคลากรทั้งหมดเทียบกับสมรรถนะ Competency หลังจากเทียบกับสมรรถนะ Competency แล้วก็จะแปล Competency เหล่านั้นออกมาเป็นแนวทางของหลักสูตร แน่นอนครับ พอพูดถึง Competency ก็มักจะต้องประกอบด้วย Core Competency Managerial Competency และก็ Functional Competency พอเป็น Training Year Plan ก็มักจะบอกว่า โอเค หัวข้อคร่าวๆประมาณนี้นะ หลายองค์กรอาจจะมีการทำ Training Need หรือ Training Survey ส่งหัวข้อหลักสูตรไปให้บุคลากรให้หัวหน้างานในแต่ละแผนกบอกว่าอยากจะอบรมอะไรจาก list ที่มีหรืออยากจะเติมอะไรก็แล้วแต่ เพื่อ HRD นำมาออกแบบเป็นแผนการฝึกอบรมประจำปี แน่นอนครับในแผนการอบรมประจำปีนั้นอาจจะมีทั้งวิทยากรภายใน ซึ่งถูกสร้างไว้หรือเป็น Functional Trainer นะครับกับวิทยากรภายนอก ซึ่งเป็นหลักสูตรที่มีความเฉพาะจำเป็นต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญเข้ามาอบรม ได้หมดครับ แต่ทั้งหมดจะถูกออกมาแล้วก็กำหนดเป็นงบประมาณประจำปี ตรงส่วนนี้ครับมักจะมุ่งเน้นไปที่การยื่นกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ครับ หากเราเข้าใจว่า HRD มักจะคุมภาพใหญ่ แต่บางองค์กรครับให้ HRD ดูแลเรื่อง Talent Development Program ด้วย อยากจะบอกท่านว่าหาก HRD ได้ดูแล Talent Development Program ด้วย อยากจะ ให้ท่านเรียกกลุ่มนั้นว่า เป็น Strategic HR ครับ เพื่ออะไรฮะ จริงๆอาจจะเป็นคนเดียวกันนะครับ ดูทางทั้งสองแผน แต่ว่า แผนการอบรมที่เป็น Strategic HR หรือมีการอบรมที่มีความต่อเนื่องเป็น Talent Development Program เนี่ย เรามักใช้คำว่า เจ็ดสิบ ยี่สิบ สิบ Learning Model เข้ามาเกี่ยวข้อง คือมีการอบรมที่เป็น ความต่อเนื่อง และมีความหลากหลายในการอบรม ไม่ว่าจะเป็น Self Learning อบรมด้วยตัวเอง มี Classroom Learning นะครับ มี คลินิก มี Presentation ที่เรียนมาแบบนี้แล้วหลายองค์กรมักจะไม่ได้แยก HRD กับ Strategic HR ออกไป ถามว่าแยกเพราะอะไร แยกเพราะว่าเราจะได้โฟกัส เนื้อหากับกระบวนการฝึกอบรมชัดเจนขึ้นครับ Training Year Plan เราคงไปบอกว่าเกิดผลลัพธ์อะไรเอาไปใช้หรือไม่ อบรมวันเดียว อบรมสองวัน เราวัดตรงนั้นยังไม่ได้ ผู้บริหารระดับสองเลยบอกว่าเอ้ยอบรมแล้วไม่เห็นได้อะไร เราก็ได้บอกอธิบายว่าถ้างั้นเราขอแยกอบรมแล้วได้อะไร ก็คือเป็นทางด้าน Strategic HR ได้ไหมคะ ได้ไหมครับ เพื่อจะวางแผนอบรมให้มีความสอดคล้องกับ เจ็ดสิบ ยี่สิบ สิบ แต่ส่วนอบรมที่เป็น Training Year Plan นั้น เราเป็นเรื่องของการ Reskill Upskill ให้กับบุคลากรของเราได้มีการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง หน่วยงานนี้ก็จะได้ดำเนินเรื่องของการยื่นกรมพัฒน์เพราะว่ากรมพัฒนาฝีมือแรงงานก็มักจะคุมเรื่องของตัวการฝึกอบรมว่าจะต้องเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ เราสามารถพูดได้ครับ งั้น HRD ที่ทำงานปัจจุบันจะได้เกิดความเข้าใจ สิ่งที่อยากให้ท่านได้เรียนรู้ สามหน่วยงานหรือสามกรอบความคิดนี้ เพื่อจะทำให้เราสามารถที่จะดำเนินการจัดอบรมได้ตรงตามโจทย์ที่องค์กรต้องการนะครับ เพื่อจะให้เราเห็นภาพให้พวกเรานึกภาพว่า หากเป็นกลยุทธ์องค์กร เป็นเป้าหมายองค์กร เป็นนโยบายองค์กร หากเราพัฒนาบุคลากรให้สอดคล้องเราเรียกว่าบุคคลที่ใช่ อยากให้เราเรียกว่าเรากำลังดำเนินงานในลักษณะของการเป็น Strategic HR หากเรากำลังดำเนินการในลักษณะของการเจาะลึกทำงานคู่กับหัวหน้า Functional หัวหน้าหน่วยงานต่างๆ เราเรียกว่าเรากำลังเป็น HRBP หากเรารับผิดชอบสมรรถนะในการพัฒนาบุคลากร Reskill Upskill นะครับ ไม่ว่าจะใช้ทั้งวิทยากรภายใน วิทยากรภายนอกเข้ามาอยู่ในแผนการฝึกอบรมที่เป็นประจำปี และพร้อมที่จะยื่นในเรื่องของกรมพัฒนา เราเรียกว่าเป็น HRD หากองค์กรของเราสามารถแบ่งแยกเรื่องพวกนี้ออกมาได้ และทีมงานของ L แอนด์ ดี สามารถที่จะวางแผนการอบรม และก็อธิบายให้ผู้บริหารระดับสูงได้ว่าเพื่อจุดประสงค์อะไร หลักสูตรต่างๆออกมาเป็นอย่างนี้ แผนอบรมเป็นอย่างนี้ งบประมาณที่ใช้เป็นอย่างนี้ เชื่อมั่นครับว่าผู้บริหารระดับสูงจะเกิดความเข้าใจ และอนุมัติให้เราดำเนินการได้ เพราะเราวัดผลลัพธ์จากสิ่งที่อบรมได้อย่างแท้จริง วันนี้ครับอยากให้องค์กรกลับมาให้ความสำคัญของ แอล แอนด์ ดี ให้มากขึ้น ไม่ใช่แค่จัดอบรมไปเรื่อยๆ จะได้สามารถตอบผู้บริหารได้ว่าอบรมแล้วได้อะไร อบรมแล้วเกิดอะไรขึ้น อบรมแล้วเอาไปใช้ตรงไหน สร้างการเปลี่ยนแปลงในองค์กรได้ยังไงครับ แบ่งแยกให้ออกครับ Strategic HR HRBP HRD แล้วท่านจะตอบโจทย์ผู้บริหารได้อย่างแน่นอนครับ พบกับเราขอคำปรึกษากับเราได้ที่ลิงก์นี้นะครับ ทางผู้เชี่ยวชาญของสถาบันยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือให้มุมมองและช่วยดำเนินการออกแบบ ให้ความรู้เกี่ยวกับ แอล แอนด์ ดี และทำให้เห็นภาพว่าแต่ละหน่วยงานใน แอล แอนด์ ดี นั้นดำเนินการอย่างไร เพื่อให้ท่านเกิดความเข้าใจและนำไปประยุกต์ใช้ได้ด้วยตัวท่านเองครับ